ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official มาหอดจอดถึงแล้วครับ พี่น้อง มาหอดบ้าน เสียธนพัฒน์ครับป๋าธนพัฒน์หรือปิยพัฒน์ค้าไม้ อำเภอภูสิงห์ครับด้วย อำเภอคูขันครับผู้ละ ผู้อาวุโสไม่ยังสิหาหมองดังไฟอีกแล้ว
ดังไฟต้มต้มปลาเลย
ต้มปลาคอเนาะ
แมว
โอ้ย
ถ้าละทานนี่ไง
เอาลงมาเอาลงมาถามเจ้าภาพเบิ้ง เอาลงเปียง
เอาไปใส่เลย
ตั้ง ตั้งน้ำตามหมอมันสิสูงขึ้นไปอีกเอาลงมา เอาลงมาโลด
นั่นละ
โอ้ต้มปลา
คือกันแหละกับมื้อนั้นอยู่อั่นกรุงเทพแม่นอยู่
ฝานฝาน จะต้มโตเถอะมันฝานเป็นบาง
นั่นละตอนเออเพิ่นหันเลยตัวนี้
คนนั้นแหละ
บังเจ้ามันต้มโตว่าได้ดอก ก็สิว่าฝานเป็นแว่นแว่นบ่
เป็นแว่นอะไรเป็นแว่นนั่นล่ะ
มาเด้อเจ้า มาเฮ็ดเด้อ
เดี๋ยวที่ดังไฟหมอที่ดังไฟนี่
ครับพูดอ่ะ มีก่อนหน่อย เสียงสวรรค์ เออให้เราดังเราเรามักดังเว้ย
เฮ็ดอันนั้นเพิ่นเฮ็ดลาบ
มาพี่มาพี่มาดัง พูดนะครับ
เออเติมแน่โอ้ยเนาะ
ตามไป
พิธีกรน้อยเสียงสวรรค์ครับมื้อนี้มาหลายคนครับไอ้กับข้าวมอน ที่เขาคั่วครับมื้อนี้ พูดล่ะแผนกดังไฟก็ฮักหาแต่แนวดัง พูดล่ะครับ บ่มีเวียกนะครับอืม
มักดังไฟตัว
ไอ้มอนมาแล้วครับ
เงืดเจ้าอยู่ คันไปเล่นหม้องใดคันบ่มีกองไฟนี่
แล้วได้ ใจขาด
เฮียแหลมบ่ได้อยู่หั่น
อืมอีหลี
สังเกตได้จากกองไฟ
ขันเลี้ยวบางคนทวนๆนี่หาเราพอรถ
เห็น
แม่นเราพอ คันไปหาไปเลี้ยวบางกูบางควันขึ้นทุยๆมาดิหลังหันน่ะ
เมาคลีเมาคลีลูกหมาป่า
คนมักบั้งไฟเนาะ
เมาคลี
แม่นบ่ได้ไปเล่นบั้งไฟขอให้เห็นควันก็มีแรง
เมาคลีลูกหมาป่า
เอาลงมาข้างล่างส่วนที่ใส่หมอมันนี่สูงมันนี่ตกไหมยกยกลงมาให้เรานี่เนี่ยไอ้มอน
แล้วไปขีดแล้วไปขีด
ยก ยกลงมาข้างล่างรถนี่ยกมา ส่วนที่ใส่หมอมันนี่ตกเขาจะเอาไว้ไว้ปิ้งย่างสิเนาะ นั่นละไว้ทางนั้นละเออ
พัดลมนี่
อืม
เมาคลีลูกหมาป่า
ไม่ช่าง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับ มันจะได้ลาบไก่คือเก่าว่ามื้อนี้
เดี๋ยวหนูสับปลาให้ก่อน
เจ๊ เจ๊ ลาบไก่
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเจคนสวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในบ้านของ เฮียธนพัฒน์ครับโอ้ปลาคอย้วยเลือด
ปลาคอ
เลือดไหลทายบ่ได้ ปลาตัวใหญ่เลยมันเป็นสองกิโลสามโลพุ่นติ
สองโลกว่า
ครับ
เราให้ไปส่งเอาเลย
สดๆเลย ทายบ่ได้เดี๋ยวให้ทายอั่น ล่างสีเลือดออกกัน อ๋อดูนะครับ เมนูมื้อนี้ก็สิประมาณลาบไก่ กับผัดติผัดไก่ป่าติ กับไอ้ ไอ้ ต้มปลาคอต้มปลาคอไงครับเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งครับตอนนี้ เพิ่นคั่วครับเลือดแดงยังเครื่องอยู่ถ่ายบ่ได้ครับเดี๋ยวจักหน่อยจังสิไปถ่ายเบิ่งเนาะ ในบ้านของป๋าธนพัฒน์เราเฮ็ดอยู่ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปต้มเองแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบักขามหน่วยเนาะบักขามหน่วยไหม
ถามหน่อยบ่
บ่อยู่เทิงรถพญาแหลมมาหันไหมไอ้มอดไอ้มอดเก็บไว้บ่
มีบ่บ่มีสิจันเดียวให้
บักขามหน่วยมาทุบใส่ละ
มาคำดิบไหม
ขามดิบ
พูดแล้วข้างหน้าบ่ต้นมันอยู่
ครับคุณละครับนี่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่
เจ้าของบ้านครับ
จันเอาให้
นั่นแหละ
เฮียธนพัฒน์
พอดีละ
ประคำหน่อย
ส่งเสริมท่านด็อกเตอร์
จะแย่งเอาบ่
ปากกะแย่งก็เอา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 อยู่
ใส่ ใส่ต้มผักกระแยงใส่เจ้ามาคำดิบละมาคือกัน
ไปเอาพ่อดินทั้งที่ดอนเลย
ครับมาครับไปนี่ต่อครับสิฟักลาบไก่ไก่หน้า
ไปหน้าเริ่มนกเป็ดเดี๋ยวนี้
โอ้ยปิดก่อนพี่น้องนะครับลาบไก่กับมือนี่มาบ้านเสียแล้วของเฮียธนพัฒน์ผู้ใหญ่ใจดีอยู่แถวคูคันแล้วครับเจ้าของโรงไม้
ครับ
ปิยพัฒน์ค้าไม้
ปิยพัฒน์ตีหรือธนพัฒน์
ซื้อซื้อร้านเล่าคือปิยพัฒน์อาจจะเป็นด้านลูกซื้อลูกหรือซื้อพอแล้วบ่บ่เข้าใจแต่ว่าเราซื้อธนพัฒน์ท่านดรธนพัฒน์ส่งเสริม
อืม
หรือว่าแต่ว่าชื่อร้านเขาน่ะธนปิยพัฒน์ค้าไม้
อยู่ตรงข้ามอ่า
หมวด หมวดการทางบ่
หมวดหมวดการทางเลยเนาะ
แม่นครับ
ตรงข้ามเลย
หมวดการทางคุกคันก็ขี้เกียจดีใหญ่มาไปมาพี่
คนหน่อยไปทางไหนเนาะคนหน่อยเนาะ
เดี๋ยวขั้น ขั้นตอนจากนี้ไปก็สิเดี๋ยว
นอนเท่านั้น
เอา
ตัวนี้ซับอยู่ครับเตรียมของกันจักหน่อยจังมาเบิ่งขั้นตอนการกับวิธีการปรุงเนาะเอาส่ำนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพอกันมาอีกจักหน่อยครับจวดอีกเมนูหนึ่งครับของอีพออันนี้เพิ่นสิเปิดพิสดารเองเด้ว่าให้หมู่ใกล้ว่าคันนี้เฮ็ดให้ไอ้หมู่เฮ็ดให้กินก็สิบ่ย้านกินนำหมู่วันนี้ต้องเฮ็ดกินเองจั่งสิให้หมู่กินนำแม่นบ่
แมว
ต้มปลาคอใหญ่ครับสูตรเดียวกันครับกับนี่อันนี้ไอ้คำหมอเราสิโชว์ฝีมือพอไปเอ้ยขาดหยัง
ไปแล้วไปแล้ว
หาหยังบ่ดิ
อ่อนอ่อน
อ่อนเกียร์ไปเอามาใส่
อ่อนเดี๋ยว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 ไม่ยาก
เว้ยบ่ได้บ่ได้
เอาก็ว่าได้เนาะ
นิดนึงนิดนึงบ่สมบ่เข้มบ่เผ็ดแค่ว่าหอมแล้ว
โอ้ยหอมผักกระแยงบ่
คักคักว่ามันคักอันนี้
ที่ตัวมีกติปลา
อันนี้ ผมอีกอันนี้สูตร
คนละสูตรดิ
มุข่อยสูตรไผสูตรมันเนาะเว้ย
ไปสูตรมัน
ลาบไก่หน้าลาบไก่หน้าผัดข้างในครับ
อืมอืม
ไอเอาไก่กับมาไหมไก่กับมาไหม สูตรผัดครับเพราะว่าสูตรพ่อใหญ่แหลมเราสิเราสิอั่นเน็กน้ำมาคือต้มน้ำร้อนเน็กเน็กก็คือ
มันบ่สมมันมา
เม็ดน้ำกับเหม็นข้าวนะ
พอเราเน็กน้ำมันนี่
สามกิโล
ลาบไก่ลาบเป็ดนี่นี่
ได้สี่นาทีเลย
เราสิปั้นปั้นบักนาวแล้วก็เน็กเน็กเน็กเอาน้ำหวดหวดหวดซื่อๆถ้าสูตรผมมันต้องผัดครับ อืม ผัดเครื่องในก่อนครับที่แรกหนังครับกลืนกับตับมันนี่ครับหัวใจมันนี่ครับนี่พอล้วนๆทอดกระเทียมเจียวครับใส่
ย้ายเป็นมาหรือเปล่าตา
หอมครับ
เป็นมาซื้อของหรือ
บ่หอมบ่แซ่บโอ้บ่หอม
มอม
เออตลาดผู้ขันละที่เอาไปหลังตลาดนั่นเลยคือสนิมอซื้อถึง
เอามันออกแล้ว
ขายเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงนะ เรียนหมอขายถุงอยู่มุมๆเลยทุกเรื่องแบบนี้เลย
ก็ได้แข็งไปเลยนะครับใส่พอดีใส่นะโอ้มันลงน้ำบอกไว้บ่นอบ่นี่
คนเรามากินของนั่นอยู่ก็ได้ตัว เดี๋ยวได้
ใส่หน้าใส่หน้า
ที่ไหน
ว่ามันว่าไปไปอาหารแล้ว
เลย โอ้
ให้ยายจิ้ม
อ่ะ เนาะ
เป็นขึ้นเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งช่วงขั้นตอนการคั่วลาบครับแค่นี้ละพอลาบลาบไก่หน้าพอยังว่าหันเตรียมของไปตับต้มปลาถ้าบุกต้มปลาถ้าเร็วๆอยู่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเครื่องเคียงก็เตรียมอยู่เอาพอยังสู้กัน
เอาอยู่พุ่นเอียงนั่นคือคือฝากไว้อยู่เอียง
เอา
อืม
เอานาทีเฮ็ดนั่งนึงอีกดอกอยู่ซื่อๆนาทีเฮ็ดให้กิน
บ่ทันได้กินแม่นบ่ลาบแล้วนี่
บ่บ่กินแต่อันนี้ครับต้มปลา
ปาด
อันนั้นกินตอนเอากลับเอากลับ
มี มีหลายขยัก มีหลายขยัก
ผัดผัด
เออก็วางซั่นล่ะ
ผัดเที่ยวกลับ
หูอยู่หูอยู่
อืมมันหลายขนาด
ว่ามันถ้ากินอันตัวนั้นอีก
บ่เหลว
สิเมียก่อนนี่ดอก
ห่วยเนี่ยสิไปจั่งใดสิบ่ได้เอิ้น
ย่างแหละ
โอ้ย <laughs> นั่นเดียวแท้บัดนี้
อืมนานโพด
กินกินกินแล้วเอาเบียร์ไปเพื่อเมียจะขวดเนี้ยน่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
แซ่บแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่
น้องดู
มาดู
แต่ผักก็เครื่องสวนนะพี่น้อง
มันมึงจะพักกันแย่งสิ
แล้วมันบ่สมไหม
บีบบักนาวใส่บีบบักนาวใส่บักบักขามมันบ่สม
นี่เด้นี่เด้อันนี้เด้
แพ้แล้วแพ้แต่โรงเรียน
มันสิสมง่ายบ่ล่ะปลาเจ้าสิบ่เปียก่อนบ่
ผู้ใดแพ้
หมอนี่แล้วแพ้หมอเลย
ถ้าเป็นบั้งไฟนี่เป็นไดบั้งไฟ
นะ
ถ้าแม่นบั้งไฟนี่สู้ข้างหันบ่
เออแตกแตก
บ่สู้ทำแตกพร้อม
แตก
ไม่ปีปีปีเก้าห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเป็นลูกน้องผมแล้วมาเช่าบ้านอยู่ติดกันอยู่ในเมืองอยู่หน้าโรงสีเจียมเองนะ
บ่รุ่นเลย เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาใส่จังไดนี่เพิ่นใส่เลย
ตอนนั้นบอกไฟยังวันอาทิตย์เป็นไดนะ น้องผู้ภาค
ใส่รถ แล้วแต่มีก่อนกินบ่หั่น
เช่าบ้านได้หน่อยอยู่หน้าโรงสีเจียมเอง
ผักก็ยังกินคือกันเนาะ
แล้วละสองพันที่เมื่อเจ๊เดียวด้วยแล้ว
นี่สุดยอดเลยแหละบั้งไฟเพิ่น
เจ๊เดียวด้วยแล้วสู้บอกไฟ
แต่พักอันโควิดเศร้านี่ สุดยอดเลย
แสดงเป็นโปรโมเตอร์จัดเลยแล้ว
โอ้ว่ามันสุดเท่านั้น มาที่มาเนี่ย อย่าไปค้นหลายมันจะเข้าโอ้ย
นี่พริกเขา อืม
มันพริกตลาด
ดูกดูกดูก
มัน
อยู่หูอยู่
ซิมซิมผีไหม
ลูกลาไปละ
อืม
ถูกวัน
พ่อเหรอครับ
ครับอืม
อย่าไปแส่อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนะ
โอ้พี่น้องครับ ได้ที่แล้วครับเพี่ย ลาบไก่หน้าครับ
ไป หาข้าวกินไปห้องมัน
ทางพี่กะพี่ครับ ต้มปลาคอเดือดบุกๆอยู่นี่อุ้ย อันนี้ของท่าน
ประมาณ
หูอยู่หูอยู่ ผู้มาถากินกับพี่แล้ว ท่านประธานใหญ่กับนิกรน้อยเสียงสวรรค์
หลวงปู่หลวงปู่กับเน้น
มากินน้ำกันครับบัดนี้แล้วเบิดแล้วครับบัดนี้แล้วได้ที่เคลียร์พื้นที่ นั่งเอาถ่ายคลิป
เอาแม่
แล้วสิถือแกมาเพียนแล้วสิถือกี่ไผ
เก็บบัญชีออกมา
ไปไปเมียนพระเขา
พอที่เบิ่งว่ามันคักล่ะลาบไก่หน้าไหม
โอ้ยคันว่ามันแซ่บแล้วก็แซ่บแล้วนะ
เอาออก ที่ตักออกบัดนี้ตักออกจากถ้วยเลยพี่น้อง คันบ่แซ่บก็แสดงว่าป่วยเด้อผู้ใดก็ได้
ตักใส่ใส่อันนี้ใส่ต้มเลย
แม่นเอาจานมาเอาเคลียร์ตัวนี้ออกหมด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกข้างๆ
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเอาให้ครับ
มันนั่นบ่ล่ะใส่ยายยายยาย
ข้ามข้ามตัวนั้นนะนะ
ยาย
มันจะเปื่อย
มอดมอด
บ่ว่าสิเอาตักมา
ข้ามของพ่อให้ได้ไว้อุ่นอุ่นอุ่น
ป้าพี่น้องมันเป็นตาแซ่บบ่
ของไผ่นี่ ของพ่อแหลมของพ่อแหลม
ของพ่อแหลมแม่น
ของพ่อแหลม
พ่อบอกว่า เออ
โอ้ยคันแซ่บกว่านี้ก็บ่มีหม่องอยู่แล้วล่ะ
เอายังไม่ทันได้ใส่นั่นเนี่ยน่ะ
มีนี่แม่ใส่อีก
ใส่
ป้าตะมาก็แซ่บโอ้ยแซ่บกว่าโอ้ยบ่อยากเว้าดอกแซ่บกว่าท่านประธาน เพิ่นว่าเฮ็ดโดนเอาเปรียบเฮาได้พิธีพิถันเกินเล่าปะนะ
อ่าแล้วว่าแพ้ตั้งแต่ลงเฮือนบ่นะ
อืมโอ้
แม่นบ่
ของเฮาพิธีพิธีหลายฟาดเจ้าลุงเจ้ากินอยู่บ่ไข่มดแดงเจ้าอย่าไปกินหลายเด้ผู้เฒ่า พิษกระบูนเด้
ไม่อันนู้นน่ะผิดกระบวน
โอ้พี่น้องครับพุ่นน่ะ
ให้สิกินข้าวเจ้า
บ้านเฮียธนภัทร
เอาแก้วไปนู
เอาออกเอาออกเออแล้วตักตักใส่สองจาน
ให้สิกินข้าวเจ้า
นี่แก้วนะ
เออเอาโลดเดี๋ยวพอตักตักกับข้าวเพิ่นเดี๋ยวตั้งทาง อันดับแรกคือตักกับข้าวก่อน
ไม่เป็นไรหรอกลูก
กับข้าวค่อยตักเออนั่นแหละพอพอตักซ้ำนั่นแหละตักทีละหน่อยอย่าตักหลาย เอาละสองจาน เดี๋ยวเก็บไปเอาพอ คิดคลิปให้เนี่ย
ฮะ
คิดคลิปให้เนี่ย
เอาจะเริ่มเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ
เออ
อย่าลืมเลย
มื้อนี้มากินข้าวบ้าน
เสีย
ธนภัทร
อืม
เฒ่าแก่ธนภัทรเฒ่าแก่
ครับ
เฒ่าแก่โลกใหม่บ่
ลาบไก่หน้ากับต้มปลาคอใหญ่
ตามไก่หน้ากับต้มปลาคอใหญ่
อืม
ไปบ่ได้กินในภาคใต้ มามาพี่น้องมา
เอาพูดละครับพูดละ ผงข้าวพยบไอ้มอดครับอันนั่นครับเสียธนภัทรเอาพี่น้องครับมากินน้ำกันบัดนี้ ป้าดบักแสบเลยแค่นี้แหละครับ